สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็น Special นะครับ วันนี้วันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ อยู่กับเรา 2 คน ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
และกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับ หัวข้อที่เราจะมาคุยวันนี้นะครับ มาดูอีกหนึ่งกุนซือไฟแรงครับ ที่กลับมาได้รับงานใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดครับ จะมาดูว่าแลมพาร์ดกับเอเวอร์ตันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง รวมไปถึงเรื่องของฟอร์มนักเตะหลายๆคนที่มีโอกาสได้กลับมาแจ้งเกิดใหม่อีกครั้งอย่างดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะ แล้วก็เดเล่อัลลี่ด้วย เดี๋ยวรอฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนเลยครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ
ครับผมมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาครับจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างขวดนี้นะครับกระดกโชว์ก่อนเลย
ขอคำว่าซูเปอร์แฟรงค์
ซูเปอร์แฟรงค์ นี่
3พยางค์ไปเลย
ครับผม
ครับ
นะฮะ แล้วก็ฝากทางด้านของ KBank ด้วยนะครับกับแคมเปญพิเศษครับ Express Loan นะครับก็เศรษฐกิจแบบนี้ใครสนใจอยากได้เงินก้อนมาใช้ก็จัดไปกับสินเชื่อเงินด่วน Express Loan จากธนาคารกสิกรไทยนะครับขอกู้ได้ง่ายๆผ่อนเริ่มต้นแค่หมื่นละ550 บาทอนุมัติเร็วใน15นาทีนะครับก็แค่เป็นพนักงานประจำมีเงินเดือน 15,000 ขึ้นไปก็สามารถกู้ได้นะครับสมัครง่ายใช้บัตรประชาชนใบเดียวครับไม่ต้องค้ำประกันไม่มีค่าธรรมเนียมใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.kasikornbank.com หรือว่า K-Contact Center 028888888 นะครับ
ครับผมก็อย่างที่ทราบกันไปครับ แฟรงค์แลมพาร์ดเซ็นสัญญาคุมเอเวอร์ตัน 2 ปีครึ่งนะครับ ถึงปี 2024 แล้วก็จริงๆลงคุมทีมแข่งนัดแรกไปแล้วด้วยใน FA ครับ ชนะเบรนท์ฟอร์ด 4-1 นะครับ เปิดตัวสวยเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่าว่างานที่แลมพาร์ดต้องทำหลังจากนี้จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกกันก่อนครับ
ครับ
รวมไปถึงความคาดหวังสถานการณ์ต่างๆกันด้วย เหมือนที่เราทราบกันดีครับ แม้เอเวอร์ตันจะเป็นทีมมีชื่อแล้วก็ช่วงหลายปีที่ผ่านมาแทบไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นเลย แต่ซีซั่นเนี้ยเฮ้ยมันแอบมีลุ้นเหมือนกันครับ เรื่องของหนีตกชั้น มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นครับ เพราะว่าผลงาน 20 นัดแรกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อยู่อันดับ 16 ของตารางคะแนนนะ ผลงานยุคของราฟาเอลเบนิเตสถือว่าทำไม่ค่อยดี รั้งอันดับ 16 ของตาราง
ครับ
แล้วก็โอ้โห เก็บไปแค่ 19 แต้มเท่านั้น ถือว่าไม่สวยเลยนะครับด้วยแต้มตอนนี้พวกเขาห่างจากโซนตกชั้นอันดับ 18 นิวคาสเซิล 4 แต้มเท่านั้นนะแม้จะแข่งน้อยกว่า
โอ้
1 นัดก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ห่างไกล นอกจากนี้ถ้าเกิดดูอันดับ 20 นะครับ เบอร์ลี่ พวกเขาอาจจะตามเอเวอร์ตัน 7 แต้มก็จริง 12-19 ตาม 7 แต่ว่าเบอร์ลี่ก็แข่งน้อยกว่าเอเวอร์ตันถึง 2 นัด จับพลัดจับผลูเกิดเบอร์ลี่ผีเข้า ชนะรวดไล่จี้เหลือแค่แต้มเดียวทันที เพราะฉะนั้นนี่คือตารางคะแนนที่แลมพาร์ดต้องเข้ามากู้วิกฤตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ พวกสื่อต่างประเทศนะ บรรดาสกายสปอร์ตหรือว่าสื่ออื่นๆ เขาก็มองตรงกันว่างานนี้เป็นบทพิสูจน์ฝีมือของแฟรงค์แลมพาร์ดเหมือนกันครับ หากเรียกให้ถูกก็คือแลมพาร์ดยิ่งต้องพยายามกู้ชื่อเสียงกับเครดิตตัวเองกลับมาด้วย เพราะว่าตอนที่คุมทีมครั้งแรกเนี่ยคุมดาร์บี้ผลงานดี พาทีมเพลย์ออฟลุ้นเลื่อนชั้นได้ คุมเชลซีปีแรกจบ top four ทั้งที่ไม่ซื้อใครแล้วก็เสียอาซา แต่มาสอบตกปีที่2ครับ จนเสียเครดิตไปเยอะเหมือนกัน ดังนั้นถ้าแลมพาร์ดพาทีมตกชั้นขึ้นมา โอ้โห เครดิตหมดกระจุย แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าพาทีมกลับมาเล่นดีขึ้นมาอยู่กลางตารางได้ ชื่อเสียงแล้วก็ความน่าเชื่อถือของแฟรงค์แลมพาร์ดก็น่าจะกลับคืนมาพอสมควรเลยทีเดียวครับ
ครับก็อาจจะปิดตัวได้ไม่ค่อยสวยกับเชลซีก่อนหน้านี้แต่ว่านี่ก็คือโอกาสสำคัญในการกู้เครดิตกู้ศักดิ์ศรีกับเอเวอร์ตันที่ก็เป็นทีมที่ไม่เล็กในพรีเมียร์ลีกนะครับแค่ว่างานอาจจะยากนิดนึงมีความ
ใช่
challenge ในงานนี้นะฮะเรื่องต่อมาครับสิ่งที่ Sky Sports สื่อใหญ่อังกฤษเขาวิเคราะห์ออกมาก็คือเอเวอร์ตันเนี่ยโจทย์อย่างแรกคือต้องเปิดเกมให้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องของลูกเตะมุมด้วยที่ยังคงเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่ตั้งแต่ยุคของฝั่งราฟาเอลเบนิเตสนะครับ Sky Sport วิเคราะห์ครับว่าปัญหาหลักของเอเวอร์ตันคือเริ่มต้นเกมได้ไม่ดีเลยนะครับหรือเรียกว่า แย่มากๆในเกรดระดับทีมตกชั้นเลยก็ว่าได้เพราะว่าในเกมลีก9นัดหลังสุดพวกเขาโดนคู่แข่งยิงก่อนหมดเลยนะครับโดยฤดูกาลนี้โดนคู่ต่อสู้ยิงนำไปก่อนถึง15ครั้งรั้งอันดับ19ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับคือแย่มากอันดับรั้งท้ายเท่านั้นไม่พอครับเอเวอร์ตันยังมีสถิติยิงนำก่อนได้แย่มากๆด้วยเพิ่งยิงนำคู่ต่อสู้ได้เพียงแค่4ครั้งเท่านั้นนะครับสถิติอันดับ19ของพรีเมียร์ลีกเหมือนกันก็มีเพียงแค่นอริชที่สถิติแย่กว่าก็คือยิงนำก่อน3ครั้งเอเวอร์ตัน4นะครับโอ้เฉียดจากนอริชมานิดเดียวเท่านั้นเอง นอกจากนี้ครับภาพรวมของเอเวอร์ตันคือเล่นครึ่งแรกได้แย่มากนะครับมีสถิติบอกว่าหากนับเป็นประตูได้เสียใน45นาทีแรกพวกเขาเนี่ยลบ12ก็คือรั้งท้ายของพรีเมียร์ลีกเลยครับอันดับ20แต่ว่าในทางกลับกันถ้าเป็นครึ่งหลังพวกเขาโอเคจะดูดีขึ้นนิดนึงประตูได้เสียบวก1นะครับรั้งอันดับ11ของตารางคะแนนซึ่ง Sky Sport บอกว่าถ้าเล่นให้สมเหตุสมผลทั้ง2ครึ่งเนี่ยเล่นได้ดีขึ้นแต้มของพวกเขาก็น่าจะอยู่ประมาณกลางตารางไม่ใช่มาหนีตกชั้นแบบนี้นะครับอันนี้คือ2อย่างที่สำคัญและต้องรีบแก้ไข อีกสิ่งหนึ่งที่สื่อบอกครับว่าแลมพาร์ดต้องไปแก้โดยด่วนก็คือทีเด็ดของลูกตั้งเตะ ก่อนหน้านี้พวกเขาเสียประตูจากลูกเตะมุมไปแล้วถึง8ลูกนะครับแย่เป็นอันดับ18ของลีกเลย แต่ทิศทางจากเกม
อืม
FA คัพหน้าล่าสุดดูจะดีขึ้นครับไม่เสียประตูจากลูกเตะมุม แล้วก็ยังมายิงประตูได้จากลูกเตะมุมถึง2ลูกด้วยนะครับแลมพาร์ดเข้ามานัดเดียวมีความแตกต่างในเรื่องนี้แล้วก็ต้องคงความแข็งแกร่งในเรื่องของลูก set piece ต่อไปในนัดที่เหลือนะครับ
จากที่ดูแลมพาร์ดสมัยคุมเชลซีมานะ ลูกเตะมุมก็ได้ประตูบ่อยซูม่าเนี่ยหม่งเก่งแต่ว่าก็เสียประตูจากลูกเตะมุมเยอะเหมือนกันครับโดนยิงเป็นว่าเล่นจากลูกเตะมุมเลยเดี๋ยวต้องมาดูว่ามาคุมเอเวอร์ตันที่ผลงานการป้องกันลูกเตะมุมไม่ดีเขาจะแก้ได้หรือเปล่านะซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะครับแล้วต้องดูพวกวัดพวกฝีมือทีมสตาฟเป็นนั้นที่ดึงเข้ามาพวกโจเอ็ดเวิร์ดพอลครีเมนต์คริสโจนพวกนี้ว่าจะแก้ได้ไหมนะอันนี้คือการบ้านของแลมพาร์ด
ครับ
ข้อต่อมานะครับให้จับตาดูเรื่องของระบบการเล่นเอาไว้ด้วยครับว่าเอ๊ะจะหลัง4หรือว่าหลัง3กันแน่นะครับปกติแล้วแลมพาร์ดชื่นชอบแผน 4-3-3 แล้วก็ 4-2-3-1 ตั้งแต่คุมดาร์บี้กับเชลซีนะครับแต่ว่าในเกมถล่มเบรนท์ฟอร์ด 4-1 เนี่ยมาในแผน 3-4-3 แบบชวนตกใจ
เออ
แนวรับทีมไมเคิลคีนเบนก็อดฟรีย์เมสันโฮเกตนะมิดฟิลด์เป็นอันเดรโกเมสกับอันลันครับวิงแบ็กเป็นมิโคเลนโกกับเชมุสโคแมนแนวรุกวางเดมาไรเกรริชาร์ดิซอนแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอน สถิติออกมาว่าครองบอล 55.8% โอกาสยิง 14 ครั้งโดนเบรนท์ฟอร์ดลุ้นยิงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นสถิติอื่นๆก็ดีกว่าทั้งหมดครับเช่นผ่านบอลแม่นยำ 81-74% เลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ 17-8 ครั้งแล้วก็ดวลกลางอากาศชนะ 12-6 ครั้งนะครับ ที่สำคัญคือโอ้โหเป็นฟุตบอลแบบอภิมหาไดเรกครับของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับตลอดทั้งเกมพยายามวางบอลยาวถึง52ครั้งนะครับเยอะมากนะเรียกว่าเมสันโฮเกตคนเดียวเนี่ยวางบอลยาวล่อไปแล้ว13ครั้งนะครับส่วนแบ็คที่ซื้อเข้ามาใหม่อย่างมิโคเลนโกที่เอาเข้ามาแทนลูก้าดีนเนี่ยนัดล่าสุดพยายาม
ครับ
cross ball ไป3ครั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบการเล่นเนี่ยก็สอดคล้องกับที่ Sky Sport เน้นย้ำนะครับ Sky Sport แบบว่าอีกหนึ่งการบ้านที่ต้องแก้ของแลมพาร์ดนะนอกจากเรื่องของ set play แล้วนะคือต้องปลุกฟอร์มโดมินิกคาเวิร์ตเลวินกลับมาให้ได้ด้วยนะครับเป็นกองหน้าสูงใหญ่189เซนติเมตรถ้าดูจากทรงบอลของแลมพาร์ดเน้นบอล direct บอลยาวค่อนข้างเยอะ
อืม
เชื่อว่าถ้าเกิดใช้โดมินิกคาเวิร์ตเลวินให้เป็นประโยชน์เนี่ย ดาวยิงอังกฤษคนนี้ก็จะช่วยทีมได้มากเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีนึงครับว่าจะ 3-4-3 ต่อหรือจะ 4-3-3 กับ 4-2-3-1 กันแน่อันนี้ผมว่าเรื่องของ formation มันขึ้นอยู่กับโอกาสในการแจ้งเกิดของนักเตะหลายๆคนด้วยนะ
ถูกต้องนะครับอย่างที่พีเตอร์โบ๊ทเกริ่นเอาไว้เลย คือนอกจากเรื่องของการกู้ฟอร์มของ โดมินิก คัลเวิร์ตเลวินที่หายไปนานเนี่ยผมว่าอีก2คนที่ต้องจับตามองเหมือนกันก็คือแข้งใหม่ที่เพิ่งจะดึงเข้ามาในซัมเมอร์นะครับก็คือ ทางด้านของเดเล่อาลี่แล้วก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบกนั่นเองนะครับคือหนึ่งในจุดที่แฟนบอลให้ความสนใจเนี่ยนอกจากในเรื่องของการแต่งตั้งแลมพาร์ดแล้วการเสริมทัพของเอเวอร์ตันที่ผ่านมาถือว่าจัดจ้านเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางตัวรุก
ครับ
ก่อนหน้านี้พวกเขาอาจจะขาดตำแหน่งนี้ไปนานพอสมควรนะครับแทบไม่มีสายสร้างสรรค์เกมเลยแต่ว่าล่าสุดจัดมาถึง2คนด้วยกันและเป็น2คนที่ชื่อดังด้วยนะครับ
อืม
ทั้ง2คนนี้ทั้งอาลี่และก็ฟานเดอร์เบกอาจจะยังไม่ได้ลงในเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดมาก็จริงแต่เชื่อว่าเร็วๆนี้เราน่าจะได้เห็นทั้งคู่โชว์ผลงานแน่นอนนะครับเพราะเป็นนักเตะชื่อชั้นดีมากๆโดยฝั่งของแลมพาร์ดกล่าวเอาไว้ตอนที่เซ็น2คนนี้เข้ามาใหม่ๆนะครับเขาบอกว่าในมุมมองของธุรกิจเนี่ย2คนนี้จะมาแบบแตกต่างกันเพราะว่าอัลลี่จะมาแบบซื้อขาดนะครับส่วนฟานเดอร์เบกจะมาแบบยืมตัวแต่ผมได้คุยกับทั้งคู่แล้วพวกเขาต่างเป็นนักเตะที่มีศักยภาพมีคุณภาพในตัวเองสูงมากๆผมเคยคุมทีมเจอกับพวกเขามาบ้างในอดีตนะครับและผมก็ประทับใจมาตลอดซึ่งมันก็ดีมากเลยที่เราสามารถดึงตัวทั้งคู่เข้ามาได้แล้วที่สำคัญพวกเขามีความกระหายในแบบที่อยากจะลงเล่นแบบสุดๆอยู่แล้วเพราะเราก็รู้กันดีว่าทั้งสองคนกับทีมเก่าไม่ว่าจะเป็นสเปอร์หรือว่าแมนยูก็โดนดองทั้งคู่นะครับ
อืม อืม
มาดูที่ข้อดีและข้อสังเกตของทั้งสองคนบ้างเอาข้อดีก่อนทั้งเดเล่อาลี่และก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบก คือเป็นนักเตะ big name ที่มีการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในระดับสูงทั้งคู่นะครับอาลี่เนี่ยเคยเฉิดฉายมากๆเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของอังกฤษในยุคของพอชนะครับส่วนฟานเดอร์เบกก็เคยเป็นตัวหลักของ Ajax ซึ่งเราก็สามารถคาดหวังได้ว่าถ้าเกิดอยู่กับคนที่ใช้งานเป็นให้โอกาสต่อเนื่องแล้วก็จัดสรรขุมกำลังได้ดีเนี่ยทั้งสองคนน่าจะมีคุณภาพมากพอที่จะสามารถยกระดับทีมได้นะครับอีกอย่างก็คือแลมพาร์ดที่เขาพูดไปในตอนแรกทั้งคู่เนี่ยเป็นนักเตะในสถานะโดนดองมานานฉะนั้นการมาครั้งนี้ทั้งคู่ต้องพยายามเค้นฟอร์มแบบเต็มที่ที่สุดเลยครับอย่างน้อยนอกจากเตะตาแลมพาร์ดแล้วจะได้ไปเตะตาโค้ชทีมชาติด้วยเพราะว่าทั้งคู่ก็ยังอยากจะติดทีมชาติไปลุยบอลโลกรอบสุดท้ายเหมือนกันทั้งคู่
อืม อืม
นี่แหละน่าสนใจมาก
เออ อันนี้คือข้อดีที่สื่ออย่าง Sky Sport เขาตั้งคำถามมานะครับ ส่วนมุมที่เป็นข้อสังเกตจุดคิดนะ ก็คือทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วถนัดตำแหน่งเดียวกันนะครับ ก็คือกองกลางเชิงรุก อันเนี้ยอาจเป็นโจทย์ที่แลมพาร์ดต้องเอาไปรับผิดชอบต่อครับว่าจะส่งทั้งคู่ลงพร้อมกันได้ยังไง และถ้าส่งลงไปมันต้องมีความสมดุลด้วย ตัวอย่างเคสนี้จริงๆก็มีในรายของแอสตันวิลล่าของกุนซือสตีเวนเจอราร์ดนะครับโดยที่เขาเนี่ยส่งเอมิเลียโนบูเอนเดียกับฟิลิเป้คูตินโญ่ที่เป็นตัวรุกเนี่ยลงพร้อมกันได้ แต่ก็ต้องสละตำแหน่งอื่นออกไป เช่นตำแหน่งกองหน้า เจอราร์ดเลือกถอดแดนนี่อิงส์ออกนะครับ ก็คือปกติเนี่ยแดนนี่อิงส์ก็จะได้เล่นค่อนข้างบ่อย เล่นกับโอลี่วัตกินค่อนข้างบ่อย
อืม
แล้วก็มีบูเอนเดียอีกคนนึง แต่พอคูตี้มาเนี่ย เหมือนเจอราร์ดไม่เลือกตัดมิดฟิลด์นะ เลือกตัดกองหน้าไปแล้วเติมตัวรุกลงเข้าไปคนหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นกับของเอเวอร์ตันสกายสปอร์ตเขาก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่า จะมีการตัดใครออกหรือเปล่า ถ้าอยากให้อัลลี่กับฟันเดอร์เบกลงพร้อมกัน และอีกอย่างหนึ่งคือสกายสปอร์ตบอกว่าจากสถิติของเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นทีมที่
อ่า
พอเล่นแผนกลางรุกคู่กันแล้วไม่ค่อย work นะ โดยเมื่อดูจากสถิติแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เอเวอร์ตันเคยเล่นแผน 4-1-4-1 แบบมีมิดฟิลด์เชิงรุก 2 คนเนี่ย เล่นไปแค่เกมเดียว และเกมนั้นแพ้ด้วยครับ ต้องมาดูว่า
ครับ
แลมพาร์ดจะตีโจทย์นี้ได้แตกหรือเปล่า
เอาสิ <laughs> ก็ มาด้วยโจทย์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับแลมพาร์ดแต่ว่าเรามาดูแบบเป็นการเกริ่นก่อนดีกว่าว่าหลังจากนี้แลมพาร์ดจะยึดระบบไหนเป็นหลักนะครับซึ่ง Sky Sport ก็จัดทำภาพมาสวยเลยประมาณ 2-3 ระบบนะครับมาดูระบบแรกกันดีกว่าว่าจะตรงใจกับแฟนบอลที่คาดหวังไว้หรือเปล่า
ครับ
นะเดี๋ยวให้ทีมงานเปิดขึ้นมาก็จะเป็นระบบ หลัง5นะครับหรือจะเรียกว่าหลัง3ก็ได้ก็ประมาณ 5-3-2 นะครับก็จะมีพิกฟอร์ดที่เป็นผู้รักษาประตูตัวจริงอยู่แล้วนะครับกองหลังจะมีกอดฟรีย์เยรี่มีน่าแล้วก็ไมเคิลคีนนะครับมีวิงแบ็ก2ฝั่งเป็นเชมัสโคแมนแล้วก็มิโคเลนโกนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเขาเห็นว่าจะใช้เป็นอาลันก็เล่นในกึ่งของเชิงรับแล้วก็มีอาลีกับฟันเดอร์เบกคอยประสานงานควบคู่กันไปนะครับแล้วก็แนวรุก2คนตัวหลักคาเวิร์ดเลวิสแล้วก็ริชาร์ลิซอนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแผนหลัง3นะครับอีกแบบนึงเรามาดูกันดีกว่าว่าได้ยังไงบ้าง 4-3-3 นะครับอันนี้ก็จะมีความ ดูเป็นระบบที่หลายๆทีมชอบใช้กันโคแมนมีน่ากอดฟรีมีโคเลนโกเหมือนเดิมแต่ว่าตรงกลางก็จะเป็นฟันเดอร์เบกอัลลันแล้วก็อัลลี่ส่วนแนวรุกครับเขาใส่เดมไรเกรลงมาเพิ่มเติมก็เป็นปีก คู่กับริชาร์ลิซอนนะฮะ
อืม
เดี๋ยวว่าอีกแผนหนึ่ง อันนี้จะเป็น 4-2-3-1 ครับอันนี้มาให้แบบฟันเดอร์เบกเล่นเบอร์8ไปเลยคือปกติอาจจะถนัดเบอร์10แต่ฟันเดอร์เบกก็บอกนะว่าเอ้ยผมก็เล่นเบอร์6ได้เล่นเบอร์8ได้ก็จับลงมายืนต่ำคู่กับอารันที่เป็นเชิงรับนะครับแล้วก็ให้อาลี่ขึ้นไปเล่นเป็นแบบ ตัว คอยเชื่อมกับกองหน้าเป็นหน้าต่ำอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นแผนอีกแผนหนึ่งที่เจอราแลมพาร์ดสามารถปรับมาใช้ได้เหมือนกัน
อื้อหือผู้การชอบอันไหน หลังสามหลังสี่
ผมชอบ ผมชอบแบบที่ ผมชอบ 4-3-3 นะ เพราะว่าผมว่าอารันเป็นกองกลางที่มีความ แบบแข็งแกร่งในการเล่นเกมรับอยู่แล้วเขาน่าจะรับมือในการยืนตัวเดี่ยวได้เลยแล้วก็ให้ฟันเดอร์เบกกับอาลีขนานกันขึ้นไปในการทำเกมบุกแล้วด้านหน้าก็คืออย่างเดมไรเกก็ถือว่าฟอร์มดีต่อเนื่องไม่ควรจะโดน drop ริชาร์ลิซอนก็เป็นตัวหลักที่ขาดไม่ได้แล้วก็คาเวอร์เลวินถ้าเกิดเขาจะกลับมาก็ควรจะต้องเป็นตัวจริงผมว่าแผนนี้ดูโอเคแต่ก็ต้องมาปรับอีกทีนึงว่าถ้าเกิดดูกูเร่กลับมาแล้วเนี่ยหายจากเจ็บกลับมาเขาก็เป็นตัวหลักเหมือนกันจะลงแทนใคร
อืม จริง คือแล้วผมดูจากนัดล่าสุดเนี่ย ไม่ใช่แค่ดูกูเร่นะ ไอคนที่ไม่เจ็บและลงเล่นอย่างอันเดรโกเมส เล่นอย่างเนียนเลย คือกลายเป็นกองกลางของเอเวอร์ตันเนี่ย พอได้อัลลี่กับฟันเดอร์เบกเข้ามา โอ้โห ตัวเลือกในการจับลงสนามมันยากจริงๆนะ คุณมีอัลลัน คุณมีดูกูเร่ มีอันเดรโกเมส ฟันเดอร์เบก เดนนี่อัลลี่ 5 คน แต่คุณจับลงสนามได้แค่ 2-3 คน เพราะดูแล้วเหมือนที่ผู้การบอกเห็นด้วยเลยว่า
ใช่
เมื่อเดมาไรเกรฟอร์มดีแบบนี้ คุณจะไปตัดระบบปีกออก แล้วเล่นกลางแบบ diamond อัดกลางแน่นเต็มที่ มันก็ดูแบบ อ้าว คุณจะไปตัดคนที่เขากำลังฟอร์มดีทำไมถูกไหม ผมว่าเดมาไรเกร ริชาร์ดิซอนเนี่ยก็ต้องลงต่อแหละ สำคัญที่สุดคือผมว่า โดมินิก คาเวิร์ตเลวินกลับมาจะเหมือนเดิมไหม ถ้าคาเวิร์ตเลวินกลับมาแล้วเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
ผมว่าบางทีแอนดรอส ทาวเซน เก่งนะ แต่ผมว่าเขาฟอร์มผีเข้าผีออก อาจต้องนั่งไปก่อน แล้วรอเปลี่ยนมาเป็นตัวทีเด็ดแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดโดมินิก คาเวิร์ตเลวินกลับมาแล้วไม่เหมือนเดิมอ่ะ ผมว่าอาจจะเป็นริชาร์ดิซอนไปยืนกองหน้า แล้วก็ทาวเซนปีกขวา เดมาไรเกปีกซ้าย ส่วนตรงกลางผมว่าจะ 4-2-3-1 หรือว่า 4-3-3 ผมว่า ไม่ได้หนีกันเยอะ ก็คือตัวรับ1คนแล้วก็เป็นเชิงบุก2คน
อืม
ผมก็เชียร์หลัง4มากกว่าหลัง3
ใช่
แม้ว่านัดที่เจอเบรนท์ฟอร์ดจะเล่นหลัง3ก็ตาม
อาจจะประมาณนั้นที่ปีเตอร์โบ๊ทบอกเลย 4-3-3 กับ 4-2-3-1 มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนระหว่างเกมได้ก็แล้วแต่การเคลื่อนที่ของนักเตะ3ตัวตรงกลางในสนามอ่ะ
ใช่
ก็เป็นแลมพาร์ดนั่นแหละที่ต้องวางเรื่องของบทบาทให้แต่ละคนให้ชัดเจน
ครับ ขอใจช่วยนะ ในฐานะแฟนเชลซี ขอให้ผลงานดีๆ ทุกนัด ยกเว้นตอนเจอเชลซี นะครับ แล้วผมเชื่อ
<laughs> ครับผม
ผมว่าแฟนสเปอร์เอาใจช่วยเดเล่อัลลี่ แฟนแมนยูเนี่ย ยิ่งยังไม่ขายฟันเดอร์เบกใช่ไหม เพราะเป็นปล่อยยืมตัว แฟนแมนยูยิ่งแบบแลมพาร์ดปั้นเถอะ
ปล่อยยืม
ขอแบบปั้นเน้นๆนะ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าแมนยูได้โค้ชใหม่คนใหม่มา
ใช่
สมมุตินะ จับพลัดจับผลูเป็นเอริกเทนฮากขึ้นมา ฟันเดอร์เบกจะได้อยู่ต่อ
ท่านั้นก็คือแบบฟอร์มในฝันอะไปปลุกฟอร์มที่อื่นมาก่อนแล้วกลับมา combo กับโค้ชคนใหม่ที่เป็นอาจารย์คนเก่าโอ้โหผมว่าแฟนแมนยูก็ต้องเอาใจช่วยฟานเดอร์เบกแบบเต็มๆแล้วคือด้วยกฎด้วยข้อตกลงมันไม่ได้กลับมาเจอทีมเก่าทีมแม่อยู่แล้วก็เอาแล้วแต่ลงนัดไหนก็ลงไปเลยขอให้ฟอร์มดีก็พอครับผม
โอเคครับ นี่คือทั้งหมดของแฟรงค์ แลมพาร์ดกับเอเวอร์ตันนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง แต่ว่าก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราอีกครั้งนึงครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ
ครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะฮะแล้วก็ฝากทางด้านของ KBank ครับกับแคมเปญ Express Loan นะครับผมเศรษฐกิจแบบนี้ใครสนใจต้องการเงินก้อนมาใช้จัดไปกับสินเชื่อเงินด่วน Express Loan จากธนาคารกสิกรไทยนะครับผ่อนเริ่มต้นแค่หมื่นละ550 บาทเป็นพนักงานประจำเงินเดือน 15,000 ก็สามารถกู้ได้นะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยที่ www.kasikornbank.com หรือว่าจะติดต่อไปที่ Care Contact Center ตามเบอร์ที่ขึ้นมาก็ได้ครับ 02 888 888 8888 ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราทั้ง 2 เจ้าด้วยนะครับ
ครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามช่วงนี้พี่เดโวและกันโตน่าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ